มาอยู่กับเกมสุดท้ายของ Free Fire Continental Series ครับ
รักไม่รักก็ดูเอาแล้วกันโยนอะไรมาก็เล่นให้หมดทุกอย่าง
ครับ
เอาละครับผมแต่ก่อนอื่นเลยก็ย้ำกันอีกหนึ่งครั้งพูดไปตอนเปิดรายการแล้วเนาะขอบคุณทุกคนมากครับที่ให้การสนับสนุนเกมของเราจนได้เป็นเกม
ครับ
Mobile of the Year เนาะยังไงก็ขอบพระคุณมากครับถ้าไม่มีทุกท่านก็จะ
ครับผม
ไม่มีรางวัลดีๆอย่างนี้ให้กับพวกเราแน่นอน
เป็น eSport Mobile of the Year นะครับที่เราได้รับรางวัลมาก็ต้องขอบคุณทุกแรงใจแรงเชียร์แรงโหวตทุกคนด้วยครับมาดูฮะตรงนี้เริ่มต้นกันเข้ามา
ใช่ครับ
XTZ ครับปะทะตัวนั้น ARG ครับทีมที่ผมเชียร์เนี่ยคือ 4U นะ ถ้าเกิดเขาจบอันดับสุดท้ายเนี่ยผมโดนลุมดิดมาก่อนใช่ไหม
คุณแล้วแป๊บหนึ่งคุณพูดอย่างเงี้ยคุณดูฟอร์มเกมเมื่อกี้ผมหรือยัง RQ
ผมดูแล้ว
เป็นไง12พอเจอเรียบร้อย
ไม่แต่อันนี้มันแบบเขาตึงเครียดไง
และ RQ ลุ้นไง
RQ ลุ้นไง RQ อาจจะต้องแบบต้องยกระดับหน่อยแต่ว่าปากีสถานเนี่ยก็ไม่ได้บอกว่าไม่เก่งนะแต่ว่าโลโก้
คุณพยายามจะทำตัวน้อยใจอยู่หรือเปล่าตอนเนี้ย
ไม่ได้ใครจะทำอย่างนั้นแล้วตอนที่ท้ายไม่บอก
นี่เห็นไหมเนี่ยคุณกำลังออกลูกงองแงแล้วนะคุณไบโตะ
ไม่เคยงอแง
ตอนนี้ถือว่าผ่อนคลายกันไปครับเพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้ทีมไทยเราทั้งสองทีมเนี่ยถือว่าหายใจกันได้ทั่วท้องมากๆเลยจริงๆคือ
ครับผม สบายอ่ะสบายเกมนี้ก็ดูกันสนุกสนุกนะครับแต่ว่ายังไงก็ยังต้องทำผลงานให้ดีอยู่นะสำหรับทีมไทย
สบายใช่ใช่ EXP ขอไม่ต่ำกว่า15แต้มแล้วกันคือชัวร์ๆนะแบบ ถ้า15แต้มปุ๊บ คือคุณสบายแล้วโดยไม่ต้องลุ้นทีมอื่นเลย
ครับ
อ่ะยังไงก็ช่วยเชียร์กันด้วยแล้วกันนะครับผม ยังหวังให้ EXP ได้บูย่าอยู่เนาะเพื่อปลดแอกตัวเองตรงนี้ปลดล็อกตัวเองเพิ่มความมั่นใจตรงนี้นั่นเองครับ
สักหนึ่งบูย่านะครับ
ใช่ครับ
ที่อยากจะได้ฮะ
แต่ถ้า EXP ได้คุณบิกกี้ก็ชนะ
ถ้ารู้ว่าเป็นอย่างนี้นะไทย XP ลูก
ฮะ
ไม่มีอะไร
ครับผม <laughs> ตอนนี้คุณไบโตะกำลังแบบเราเรียกบอลบอลมาเล่นได้ไหมแล้วทำไมตอนบอลบอลอยู่ถึงไม่โดนลงโทษอ่ะ
ไม่เรา ต้องมั่นใจในทีมที่เราเลือกสิว่าเป็นยังไง
ทำไมตอนบอลบอลอยู่เขาไม่มีกฎแบบอันนี้มาหรือว่าเป็นผมกับคุณอีกแล้ว
ไม่มันเป็นเกมสุดท้ายไงก็มีอะไรสีสันทิ้งท้ายหน่อยๆดูนะครับทางหน้าของ
อ๋อ
CIE ครับ XI
คุณไบโตะจะกลหัวครับถ้า
เล่นกับโอลิมปัสอยู่เดี๋ยวผมโกนหนวดไหมล่ะ ไม่เอา
<laughs> แล้วเลี้ยงไว้นานด้วยนะ
เลี้ยงไว้นานด้วยนะดูนี้ครับทางหน้าโอลิมปัสเข้าไปเล่นกับตัวหน้า CIE ไปได้ครับเหมือนจะเป็นทางหน้าแพ็กแมน RQ มาเก็บใส่โอลิมปัสนะคุณแล้วซัดตรงนี้เป็น
ครับผม
headshot ใส่หน้าของจาลงไปครับ
โอ้แล้วได้มาก่อนครับแพ็กแมนเป็นคนที่ยิงระยะไกลดีมากครับบอกไว้ตั้งนานแล้วว่าเนี่ยระยะไกลแกผมแม่นจัดๆตัวแพ็กแมนอยากให้ได้ยิงอ่ะโอ้
อุ้ย ล่วง โอ้โห
ของจริงของจริง
วินาทีเดียวที่วัตถุล่วงหล่นจากทางด้านของที่สูงตกลงพื้นดินนะซัดกระสุนลงไปตรงนั้นครับ
ไม่ต้องมีกฎนิวตันแต่อย่างใดครับโดนตรงนั้นล่วงกันทุกคนแน่นอนครับ
ทายุเลือดเหลือนิดเดียวเท่านั้นครับ
โอ้แล้ว RQ เปิดมาเกมนี้นี่
ทาโยฮะ
ต้องเอาแล้วครับเหมือนรู้นะว่าตารางคะแนนตัวเองอยู่ที่ประมาณตรงไหนแล้วต้องบูสต์ตัวเองขึ้นมาค่อนข้างเยอะครับการเล่นกล้าเสี่ยงหน่อยครับผมเอาง่ายว่าจิ้มทีมไหนก็ได้อย่าไปเจอทีมไทยพอไม่อย่างนั้นหนักแน่นอนตัว RQ
แพ็กแมนพยายามจะเล่นอยู่ครับทางด้านทโยพันยาขึ้นมานี้แต่ว่าทางด้านวิซ่าโดนเข้าไปแล้วแล้วเป็นทางด้านของพาดีด้วยครับตามไปรูดเก็บมานั้นไม่น่ารอดครับ น่าจะโดนเก็บ 100% อยู่ตัวโอลิมปัสน่าจะเหลือคนเดียวเท่านั้นครับ
ใช่ครับพอตอนแรกนี่ก่อนจะมีบทลงโทษที่ผมไม่ได้เชียร์ RQ นะพอมีเท่านั้นแหละโอ้โหสุดใจขาดดิ้นเลย ผมเชียร์ยิ่งกว่า EXP KOG ตอนนี้
มันก็แค่เจ็บนิ้วเป็นไรไปอ่ะโอลิมปัสนะจบอันดับ 12 ไปครับตรงนี้โอนิกครับ
ครับผม RQ เปิดมาตอนนี้ได้4แต้มแล้วครับจากแพ็กแมนนั่นเองครับต้องมากกว่า4แต้มครับถ้าจะอยากเข้าสู่รอบ grand final ตรงนี้ครับเพราะว่าเกมที่แล้วอย่าลืมว่าไม่มีสักแต้มเลย
ครับ
คือยิ่งกว่าขาดทุนอีกครับ RQ เกมเมื่อสักครู่ครับอย่างน้อยมีสัก10แต้มมันก็ยังดีแต่การว่าพอไม่มีอะไรเลยเกมนี้ต้อง boost ในการที่จะ เอาทุนจากเกมที่แล้วคืนมาแล้วต้องบวกกำไรเพิ่มขึ้นไปอีกด้วย
ครับ
เอาแล้วครับ ARG กับ XTC ครับ ไม่เห็น 4U ของคุณเลยนะ
ดีแล้วก็ไม่จับอะดีแล้ว
ใช่เราไม่พูดถึง EXP กับ KOG กัน2ทีมที่ชนะอยู่แล้วแหละ
ใช่แต่ว่าเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนว่าจะเป็นทีมไหนนะครับ
ครับผม
ก็ถือว่าสนุกขึ้นแล้วก็มีสีสันขึ้นนะครับพอมีเดิมพันแบบนี้
แต่รุ่มๆดอนๆนะคุณอ่ะตอนนี้ดูหายใจไม่ค่อยทั่วท้องเท่าไหร่เหมือนไม่ค่อยอยากพาตรงนี้โดนเข้าไปก่อนแล้วครับ
จริง
ARG ครับแล้วโอ้โหตัดไวมากครับ
เป็นน่าจะแบนครับมาเก็บตรงนี้ XTZ นะมินตราหายไปครับ
อุ้ยแล้วจะ
บัคคับบอย
เรียบร้อยไอ้วอลมันปิดไม่มิดใช่ไหม
กลางไอวอลแต่วิ่งไปหาระเบิดครับน้องดาวลงไปนะเฟนิกตามมาเลยครับบอกว่าอ่ะขอเก็บซะหน่อยนึง
โอ้ และเจือนไปอีกหนึ่งศพตรงนี้เพิ่มให้กับตัวเองไปอีก1คิวครับคะแนนตรงนี้ครับค่อนข้างดีทีเดียวครับ
ครับ อุ้ยอุ้ย
โอ้เสียงดังอึ้ง
เสียงดังปังเลยครับเราได้เห็นหน้า EXP จนได้ครับในจุดนี้ที่มันเองหอยสังคาราเมลครับ
แล้ว V Gaming นะ V Gaming โดนตัดนี่คือ RQ ยิ้มออกเลยนะ
ใช่ครับเพราะ V Gaming เขาทำอันดับค่อนข้างดีนะ
ใช่
ต่อจาก EXP เลยครับ
เอาแล้วครับผม EXP จะช่วยให้ตัว RQ เข้าหรือเปล่า
คุณโอยูโดนยิงแล้ว
เอาแล้วครับโถ 4U ครับและเป็น
เข้าไปใส่นะ
LGDS ด้วยทีมที่ตอนนี้ต้องการเรียกฟอร์มตัวเองให้มากที่สุด LGDS เปิดมาตรงนี้แล้วได้ 4U ไปก่อน1คนยังไงดีครับโอ้โหคุณไบโกะน่าจะโดนตีมาก่อนแล้วเหลือชักกี้คนเดียวนั้นชักกี้กลายวอลไปก่อนหนึ่งทียังไงชิงซ้ายชิงขวาแล้วโอ้โห ผมบอกแล้วครับว่าธนภาพนี่มีอยู่จริงครับผมไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะ
พี่บอลครับ
ครับผม
พี่บอลมาพาแทนหน่อยครับ
<laughs> โอ้โหถึงก็หมดกำลังใจเลยช็อตนี้ เอาแล้วครับผมอย่างนี้ถือว่าชัดเจนแล้วในการที่
ชัดเจนชัดเจน
ได้ลงโทษ โอเค
ก็อย่าดีดแรงมันเจ็บ ก็บอกแล้วว่าให้เตรียมข้อมือเลยไหม
ผมอะไม่ได้แค้นพี่เท่าไหร่หรอกฟังเสียงกัดฟันแล้วเนี่ยรอโอกาสนี้มานานแล้ว
ดูกันเพลินๆครับท่านผู้ชมนะเกมที่ 6 ครับ ตอนนี้ทางด้านของ
ครับผม
4U หรือว่า TG เนี่ยเสียไปแล้วทีมจากปากีสถานนะครับ
EXP ครับยังรอลุ้นอยู่ถ้า EXP ตัดได้1ตี้เนี่ยเท่ากับว่าเขาจะมี8คะแนนนะ
ครับ
แล้วถ้าตัดได้อีก1ตี้เนี่ยบอกเลยว่าพอแล้วแค่นั้นตายได้เลย ไม่ใช่ เอาคว้าแชมป์ก่อนนะ EXP นะแล้วมาอีกแล้วครับคู่ EXP วันนี้ M79 เยอะมากแล้วเปิดเข้าไปก่อน2น็อกดาวน์ตรงนี้เอาแล้วทิปเปิลเอครับยิง ice wall แล้วครับผมแล้วไม่สนใจครับซ้ำก่อนเลยครับทิปเปิลเอครับแต่ต้องระวังซ้ายระวังขวาดีๆนะครับผมแล้วได้ไปก่อน double kill ตรงนี้บวกมาให้ตัวเองได้3 kill แล้วปูนก็โดนไปก่อนครับเพื่อนที่เหลืออยู่ไหนดีครับเหมือนจะมาซ้อมไม่ทันครับตัววีเกมมิ่งลูดไปครับตัวของบินซูครับ
ครับ
โอ้โหผมหิวของหวานเลยช็อตนี้
แล้วบินสูนี้ปะทะ EXP ครับเอา ice wall กลางกั้นเต็นท์ตรงนั้นไว้แต่ว่า มันจะปิดได้แค่ไหนครับ
ระเบิดมา
ice wall บางๆที่กั้นอยู่นี้แต่ว่ากลางไว้หลายชั้นอยู่นะ
ใช่ครับ วันนี้2ชั้นนะถ้า3ชั้นนี่เป็นหมูแล้วนะ
ครับ ใช่ฮะถ้าเกิดเป็น4ชั้นเป็นตึกครับแล้วเข้ามาลุ้นตรงนี้หอยสังโดนยิงไปก่อนครับแต่ว่าเคซี่เหมือนจะเปิด first shot ได้ไม่แม่นเท่าไหร่ฮะ
โอ้โหแล้วเคาะเคาะเคาะไปครับ ยังไงดีครับอยากได้เพิ่มครับ
โอ้โหแล้วยิงเข้ามาตรงนี้ก่อนครับ
ถ้าได้อีก 2นี่ ตามเป้านะคือ10คะแนนละไข่แค่ 5ใช่แล้วได้ก่อน
สบาย แล้วเป็น VGM ด้วยบิงซูน็อกดาวน์ลงไปตรงนี้ก่อนครับเป็นหน้าหอยสังเก็บไปฮะ kill feed ที่เกิดขึ้นเดี๋ยวค่อยดูว่าหอยสังตามเข้ามาลุ้นเก็บคนสุดท้ายตรงนี้ไม่ผิดพลาดครับ V Gaming ฮะจบอันดับที่10ไปครับเลข2หลักอะไร EP เป็นฝ่ายที่เก็บได้ทั้งหมด5 kill ตอนนี้10 คะแนนครับ
เอาแล้วครับแล้ว RQ น่าจะยิ้มออกอยู่พอสมควรครับเพราะตอนนี้เปิดการปะทะแล้วแล้วเห็น V Gaming ไปอย่างนี้ครับตารางคะแนนในช่วงอันดับ 3-5 ค่อนข้างที่จะลุ้นพอสมควรเหมือนกัน
ครับผม
โอ้เอาแล้วตอนนี้รอดูกัน
รอดูกันเยี่ยมสุดยอด
ครับผม
ไม่ต้องหัวเราะเลยทุกคน
ครับผม ทำไมคุณยิ้มออกอ่ะ
ก็คือ เราจะไม่มีการลงโทษนะครับไม่มีการลงโทษในนี้แต่ว่าเดี๋ยวจะไปลงโทษแบบนอกรอบเดี๋ยวจะมีออกมาให้ดูกัน
อ๋ อเป็น unseen
Unseen
ถ้าอย่างนั้นนี่ปกติผมกล่าวว่า ถ้าในไลฟ์นี่ผมจะดูแบบเป็นน้องที่ดีเบาๆหน่อยอันนี้ผมงัดไม้หน้าสามมาหวดนิ้วเลยนะ
ครับผม ไม่เราตกลงว่าดีดไงดีดก็คือดีด
อ๋อ แต่ผมไม่ได้บอกว่าดีดด้วยอะไรไง
ครับผมเอาผมก็ไม่ได้บอกผมจะอะไรไม่คุณดีดผมอาจจะไปซื้อมะกอกไม่คุณดีดก็ได้นะเราได้รอดพ้นจากข้อนี้
ครับผมถือว่าเฉียบๆกันไปเหลี่ยมเราค่อนข้างเยอะพอสมควร
ครับผม เบอร์เดอร์สกายครับทีมที่ทำผลงานยกระดับขึ้นมาจากตรงนี้ฮะนี่คือเกมสุดท้ายของพวกเขาครับมีโอกาสจะได้ไปลุยรอบ
ครับ
final อยู่แล้วครับ
ถือว่าเราชิลพอสมควรนะปกติเราจะลุ้นมากไงว่ามันจะยังไงดีแต่นี่คือแบบดูทีมไทยผ่านเข้าไปแล้วตอนเนี้ยลุ้นคือลุ้น3 4 5ว่าสรุปเนี่ยตารางคะแนน3 4 5มันจะเป็นยังไงบ้างที่1ที่2เหมือนจะค่อนข้างชัดเจนพอสมควรในการที่เนี่ย EXP เพิ่งจะไปได้มาด้วยคะแนนตรงนี้ค่อนข้างล้นด้วยครับถ้ายังไปต่อได้จนถึงท็อป6ตรงนี้นะ
ตัว RQ Hades นั่นเองครับจะสามารถไปได้หรือเปล่า
ใช่
ตรงนี้น่าลุ้นเพราะจริงเขาเป็นทีมที่คนอื่นคาดหวังไว้เยอะเหมือนกันนะ
และทีมต่อจากเขาก็ยังมีอยู่ด้วยนะ RQ ผมว่าถ้าเป็น ทีมจากประเทศเขาอ่ะลุ้นอยู่แล้วว่าอยากให้ RQ ไปเจอกับตัวของ EVOS
ครับ
เพราะว่ามันเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีเหมือนกันสำหรับสองทีมนี้
เขาเคยเจอเคยมีเรื่องราวกันมาก่อนนะครับ
ใช่ใช่
สุดท้ายถ้าเกิดไม่ได้ไปตามนัดแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าจะดีใจหรือเสียใจดีครับ
ใช่ครับหมายถึง EVOS หรือทีมชาติเขา
หมายถึงเรานี่แหละ
อ๋อ
เราไม่พลาดพิงคนอื่นนะ
ครับผม
เนี่ยผมเป็นคนดีแล้วคุณต้องดีดเบาๆนะ
ฮะ
คุณต้องดีดเบาๆนะ
ไม่ดังอย่าเรียกผมบักต้าเลย
เอาลำโพงมาเลยทั้งนั้นน่ะมันจะได้ดังอยู่แล้ว
ครับผมเดี๋ยวผมจ่อให้เลยใหม่เนี่ย
เดี๋ยวคนก็หาว่าเสียงหวานอีกเนี่ย
ชอบใช้เสียงสองเวลาอ้อนนะคุณอะ ผมไม่ใช่ผู้หญิงคุณทำอย่างนี้กับผมไม่ได้
มันไม่ใช่เสียงสองมันเป็นเสียงผม
อ๋อ
ชิลเนาะจริงๆเกมผมนี่คุณดูชิลเนาะ
ใช่ใช่ ใช่เพราะพอมาตรงนี้อย่างที่บอกไปว่าทีมไทยเรามันค่อนข้างชัดเจนแล้วอะ
ครับ
มันจะไม่เหมือน feel ตอนที่เปิดเกมมาเกม1 2 3 4นี่คือแบบโอ้โหใส่สุดมากๆครับลุ้นสุดๆมาตรงนี้เราอย่างน้อยก็ลุ้น RQ แล้วกัน
ครับ
อยากให้เขาเป็นอีกหนึ่งทีมที่เข้าไปแล้ว อย่างที่บอก story กับ EVOS มันค่อนข้างเยอะทีเดียว การเข้าไปตรงนั้นเนี่ย และ ถ้าไทยได้แชมป์โดยการที่มีทั้ง RRQ และ EVOS ตามหลังอยู่นะ ผมบอกเลย สุดยอด
ครับ
คือล้างแค้นทีเดียวอ่ะยิงปืนนัดเดียวได้นก10ตัว
แต่ต้องล้างแค้นได้นะ
ใช่
แล้วเราก็หวังให้เป็นแบบนั้นเหมือนกันครับอย่าลืมมาติดตามรับชมมานะวันที่ 29 เดือนนี้ครับ 29/11 นะ
ง่ายๆคืออาทิตย์หน้า
ถูกต้องเวลาบ่าย 2 โมงตรงวันนี้แหละวันอาทิตย์หน้าเรามีนัดกันยังไงอย่าไปไหนครับ
ใช่ ครับผม
มาดูการแข่งขันครับ
อาทิตย์หน้านี่ การลงโทษก็จะหนักขึ้นเป็นตัดนิ้ว
ฮะ
ครับผม
เราต้องทำอย่างนั้นเลยเหรอ มันเจ็บนะ
เราไม่ใช่ยากุซ่าแต่อย่างใดแล้วคาราเมลครับได้มาครับคิลเลอร์ โอ้ยิงมาตรงนี้แต่ยังซ้ำไม่ได้ครับตัวของคาราเมลครับแล้วซ้ำได้เลยครับคาราเมลไม่ปล่อยครับ
KOG เริ่มมาตรงนี้ยังไม่มี score kill เพิ่มเติมเลยนะครับกลายเป็น CRXI นะครับ X Light นะครับตรงนี้ได้ไป2 kill ครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่ผมดูตรงนี้แล้วมันแตกต่างอีกหนึ่งข้อจากตัวของโปรลีกไทย regular season ไทยเนี่ยคือ ในช่วงท้ายๆอ่ะการที่คนมันเยอะจริงนะแต่ยิงน็อกอ่ะไม่ค่อยโดน
ครับ
steal kill เท่าไหร่นะ หลายๆทีมไม่ค่อยหันมา steal kill หรือว่าไม่รู้ว่าตาไม่ไวเท่ากับคนไทยแล้วหรือเปล่าคนไทยแล้วนี่คือน็อกปุ๊บนี่ steal kill ให้ไวเลย
ทั้งที่จริงๆเนี่ยอยู่ใกล้กันมากๆนะอยู่ใกล้กันมากครับ
ใช่ ไม่รู้เหมือนกันครับว่าด้วยสาเหตุใดครับ โอ้ยแล้วคือมาแดงเถือกอย่างนี้ครับ ผมว่ามีคอนเทนต์นะ EXP รู้สึกว่าจะมีคอนเทนต์ลงมาที่เขา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่
แล้ว
XP
รู้สึกใจคอไม่ค่อยดีเลยพอตัดภาพมาเมื่อสักครู่กำลังล่อนๆอยู่อย่างนี้นะ EXP
เก็บคะแนนไปจนใจชื้นเลยครับแล้วตอนนี้ขยับมาสู่วงที่3ครับจำนวนทีมยังเหลืออยู่เยอะพอสมควรนะ
ใช่ครับ ขอให้หายสัก3ทีมอ่ะ EXP น่าจะสบายใจแล้ว หาคิวครับตอนนี้นี่ถ้าจะเอาหายใจทั่วท้องน้องแชมป์อย่างเดียวเลยครับ
ครับ
จะได้สบายใจที่สุดนั่นเองครับแล้ว มาถึงวงตรงนี้ครับ เรียก airdrop กันมาครับอยู่ที่ว่าใครจะดวงดีได้ของอะไรไปนั่นเองครับ ตอนนี้เราเห็นมี EXP RQ นะครับผม CRXE นั่นเองครับแล้วตัดมา KOG เห็นสักทีครับตัวของ KOG
KOG ครับยังไม่มี score kill เพิ่มเติมตรงนี้อยู่กับทางด้าน LGDS ครับเข้าไปเล่นกับทางด้านอีต้าครับ อีต้าโดนยิงเจ็บไปนิดหน่อยเหมือนกัน KOG มีคนที่วิ่งมาจากทางด้านล่างแล้วก็ทางด้านเกตบูธรออยู่ที่บริเวณชั้นหินครับเควินคัฟเวอร์อย่างไกลแล้วหยอดลงไปตรงนี้เต็มเต็มไอต้าน้องตาลงไปแบบที่ไม่มีใครมาชุบไม่มีใครมาช่วยครับทางด้าน
อุ้ยสวยครับ
YS ไปปีนอยู่ชั้นหินหนึ่งถ้าเกิดกระโดดลงมาเนี่ยมันจะติดน็อกดาวน์นิดหนึ่งครับ ติด slow ติด stun ตรงนั้นน่าจะเข้ามาช่วยไม่ได้ครับนั่น RO อยู่ไกลเลยทีเดียวอะ
เควินยังไงดี
เกตบู โดนลูกอยู่แต่ว่าเควินตรงนี้เงยหน้าขึ้นมาโดนทางด้านของเลการอนหรือเปล่าเป็นหน้าของเชนครับยิงเข้าไปได้ก่อนตรงนี้ LGDS นั่นเองฮะ
กลางไอ้วอครับ
แล้วโดนเกตบูสวนกลับมาเกตบูกายวอลได้อย่างไวครับเชนกายวอลสวนเหมือนกันเปลี่ยนเป็นระเบิดมาแต่ว่าเกตบูเข้ามาใกล้แล้วรอยิงอยู่ใส่ไปที่เชนเชนโดนดาวลงไปจากการเข้าไปชิดเร็วเกตบูแต่ว่าคนที่ล้มลงไปมีโจโจ้อีกหนึ่งคนเหมือนกันนะ
โอซาก้าตอนนี้ครับต้องลงไปช่วยเพื่อนทั้งสองอยู่ครับแต่ตัวความหวังเลยคือเกตบูครับเกตบูต้องค้ำคนเดียวครับ
คุณแต่มันมีคนยิงมาจากทางด้านหลังนะเมื่อสักครู่อะ
เกตบูต้องค้ำคนเดียวใช่ครับเกตบูต้องค้ำคนเดียวตอนนี้โอซาก้าทำภารกิจสำเร็จแล้วแล้วโอซาก้าบอกโอ้เพิ่งชกเองเควินลงไปอีกแล้ว
โอเควิน โดนแล้วศึกยิงผ่านตรงนี้โอซาก้า77วิ่งโลมอ้อมมาตรงนี้ครับตรงนั้นเควินน็อกดาวน์ลงไปก่อนโจโจ้เลือดเหลือน้อยเหลือเกินมีเกตบูซับอยู่ภารกิจลับของโอซาก้า77ตรงนี้ครับจะทำได้หรือเปล่าต้องมาดูกันนะ
เควินน่าจะได้โดนชุบอยู่ครับจากโจโจ้ครับ
นี่ฮะ อีกทีแซงเข้าไปก่อนแล้วเจอหน้าคอบ้าเก็บไปครับปิดไปเป็นระดับ8ครับโอซาก้า77เดินอ้อมไปก่อนนะเควินน็อกดาวน์ลงไปแล้วเป็นทางด้านของโจโจ้ครับตรงนี้สวนกลับมาเกตบูน็อกดาวน์เควินน็อกดาวน์ครับ
เควินอีกแล้วครับผม โจโจ้ด้วย เหลือโอซาก้าคนเดียวครับ
โอ้โหแล้วไปโดนหน้า GDS เก็บทั้งทีมอะ
โอ้เอาไงดีครับ ตัวโอซาก้าเหมือนจะยังไม่ได้ขึ้นมาว่าหายไปไหนแล้วมาแล้วโอซาก้าครับเอาแล้ว
ครับ
เรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
โอ้โห
ตัดกลับมาแล้วทางด้านของ BTS ตรงนี้ครับ
แล้วอย่างนี้ครับ
อยู่กันครบเลย
EXP ตามเป้าแล้วน่าจะทะลุเป้าแล้วนะตอนนี้เขาติด top five แล้วครับจบตอนนี้เนี่ยคะแนนรวมๆกันก็น่าจะเกือบ20
ครับ
แต้มด้วยซ้ำสำหรับตัว EXP น่าจะเพียงพอแล้วครับ ตอนนี้เนี่ยมาลุ้น RRQ กันครับผม RRQ ครับ
ว่าจะสามารถเข้าไปเจอคู่รักคู่แค้นอย่าง EV Thailand ได้หรือเปล่าเนี่ยตัว RQ
จะบอกว่าผมจะมาแม่นเกมสุดท้ายนะ
อะไรนะ
ผมจะมาแม่นเกมสุดท้ายแล้ว
หลายคนก็เป็นแบบนั้นคาราเมลนี้ยิงใส่เข้าไปก่อนเป็นทีมเอ็กไปเก็บทางด้านคนอีกได้ครับแล้วทีมเอ็กไปย้ำมาอีกหนึ่งศพเก็บคิวตรงนั้นเจ้าทีมเอ็กไปน็อกดาวน์ครับทางด้านคาราเมลช่วยยิงอยู่แต่ว่าเพื่อนล้มลงแบบนั้นครับมีไอวอลฮะตอนนี้กำลังโดนไล่ยิงอยู่ครับ
อีก4วิวงจะบีบครับต้องตัดสินใจทำโอ้โหไวแต่ไม่ทันจริงๆครับ
โอ้โหไม่ทัน เหมือนจะโดนยิงซ้ำเข้าไปด้วยทีมเอ็กครับก็เลยไม่มีโอกาสจะเข้าไปได้ชุบตรงนั้นนะ
แล้ว RRQ ได้เล่นตรงนี้นานแบบนานมากครับวงเป็นใจให้แกมากๆครับ
ครับ
นี่ไป7 kill แล้ว 8 kill ไปแล้วแล้วชางซูโดนไปช็อตนี้ครับแล้วกีรอตอนนี้ยังไงดีพยายามกดตัว
เอ้า
EXP อยู่ครับ
น็อกดาวน์ลงไปก่อนครับเลกาลอสครับเป็นคนเดียวที่เก็บไป2 kill นะแพ็กแมนเก็บไป6 kill เราเลกาลอสเดินไปสะดุดหินครับตรงนั้นนะน็อกดาวน์ลงไปนั่นหอยสังที่เสียบเข้ามาอย่างไกลเลยครับ
อุ้ย โอ้โหหินนัดบัลเลอร์เลยครับสะดุดไปตรงนั้นครับแล้ว
BTS ขอบวงแล้วคุณต้ามีนั่นเนี่ย RG อยู่ใกล้ๆหอยสังไปเก็บเลกาลอสตรงนี้เก็บ kill ไปเลยครับ
ไม่มีใครชุบด้วยหรือเปล่าเลยเกลอตรงนั้นครับ เอาแล้ว
โอ้โห
โอ้ระเบิดมาเฉย
ระเบิด ใส่นั่นเชียร์คอนเดมามุมตรงนั้นมันแทบจะไม่มีแล้วครับเลยโดนนั่นจะบาดปาระเบิดไปน็อกดาวน์ได้2คนด้วยกันนะ
EXP ครับ EXP ครับเราลุ้นให้เขาได้แชมป์อยู่ครับ
คาราเมลหอยสัง 2คนครับจะเป็นผู้ยากประเทศไทยหรือเปล่าฮะฝากทุกคนช่วยกันเชียร์ด้วยคอนเดมน่าจะตายแล้วเหลือแค่รอย่อคนเดียวตรงนี้กับเบิร์ดสกาย
เราลุ้นให้ EXP ได้ Booyah 1 Booyah เพื่อเพิ่มกำลังใจให้กับตัวเองอยู่
เราได้กับคาราเมลวงบีบมาแบบนี้พันยาเลยฮะพันยาเลยครับนี่คือวงสุดท้ายที่บีบเข้ามาตัวหน้าหอยสังน็อกดาวน์ลงไปเหลือแค่คาราเมลคนเดียวที่
อุ้ยสวยครับ
double kill นี้คาราเมลไม่เก็บไปอันดับ3
สวยครับ
อันดับ3แล้วคาราเมลเก็บแพ็คมาเข้าไปเก็บแล้วหมดเลย
โอ้ยไม่พอครับ แล้วกลายเป็น
โรยัลได้
BTS ครับผมปลดเอาเป็น ARG
เป็น ARG จับบัตรใช่ไหม
โอ้โห
ที่แก เหมือนจะปาระเบิดไปแล้วแกอยู่ในทางด้านของตู้